สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Scary Movie ภาค สาม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดูการสปอยอยู่แล้ว ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่น และตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังมันก็จะเริ่มมาที่สาวทรงโตสองคนที่กำลังนอนคุยกันเรื่องวิดีโอผีสิงอยู่ ซึ่งไอวิดีโอตัวเนี้ยใครที่ได้ดูอ่ะจะตายภายในเจ็ดวันเลย คือถ้าดูวิดีโอจบปุ๊บจะมีสายโทรศัพท์เข้าปั๊บก็จะมีเสียงแปลกๆบอกว่าเดี๋ยวมึงจะตายภายในเจ็ดวันนะ แม่สาวทางด้านซ้ายก็บอกใช่กูเพิ่งดูกับแฟนกูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง ทันใดนั้นมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาเลยทั้งสองคนก็เลยเดินไปรับโทรศัพท์ มันก็ไม่ใช่ใครที่โทรมาแต่เป็นแม่ของสาวทรงโตเองไม่ใช่ผีที่ไหน พอคุยเสร็จเธอก็เดินตามเพื่อนกลับมาที่ห้องนะครับ ปรากฏว่าเพื่อนของเธอโดนฆ่าตายห่าเรียบร้อยแล้ว และเธอก็โดนตามๆกันไป ภาพมันก็จะตัดมาที่ไอ้หนุ่มสองคนนะครับที่ได้ยินเสียงกรี๊ดมาจากทุ่งข้าวโพด ทั้งสองคนก็เลยวิ่งตามเข้าไปหาต้นตอ ปรากฏว่าคนที่กรี๊ดอ่ะก็คือซู ซึ่งเธอเป็นลูกสาวของทอมนะครับ ก็คือผู้ชายเสื้อเทา ส่วนผู้ชายเสื้อแดงมีชื่อว่าจอร์จนะครับ เป็นน้องชายของทอม แล้วมันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับไร่ของทอมนะครับ ซินดี้หลังจากที่เธอเรียนจบแล้ว เธอก็มาเป็นนักข่าวหน้าใหม่นะครับ ก็คือไฟแรงสุดๆ โดยซินดี้เธออยากจะทำข่าวเรื่องประหลาดที่เกิดกับไร่ของทอมเว้ย แต่คือหัวหน้าแม่งไม่ยอมให้ทำแม่งบอกเป็นเรื่องแหกตาชัดๆมึงไปทำเรื่องเพิ่มขนาดหน้าอกที่มึงรายงานไปเมื่อวานดีกว่า คือหัวหน้าแม่งจะให้ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องลามกอย่างเดียว ภาพมันก็จะตัดมาที่ทอมกับจอร์จนะครับที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ ก็คือทอมอ่ะแม่งพยายามบอกให้จอร์จบอกมึงลงหลักปักฐานได้แล้วนะมึงโตเป็นควายแล้วไอ้จอร์จก็บอกไม่วันนี้กูจะไปแข่งแรปซินดี้ที่มารับหลานที่โรงเรียนก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าอย่างแบรนด้านะครับที่หายหน้าหายตากันไปนาน แบรนด้าก็เลยถามมึงเป็นไงบ้างช่วงนี้มีผัวใหม่หรือยังซินดี้ก็บอกไม่มีเลยกูอยากได้คนที่กระแทกแรงๆอยู่แต่ไม่มีใครมาสักที ทันใดนั้นไอ้จอร์จมันก็โผล่มารับหลานเหมือนกันเว้ยพอซินดี้เห็นหน้าจอร์จปุ๊บก็บอกเออนี่แหละพ่อของลูกกู ทั้งสองคนก็เลยได้คุยกันไอ้จอร์จมันก็เลยบอกพรุ่งนี้มึงไปดูกูแข่งแรปสิมานะมาให้ได้เลยทั้งสองคน ก่อนจะไปดูไอ้จอร์จแข่งแรปซินดี้ก็ได้โทรหาหลวงพ่อให้มาช่วยดูแลหลานให้หน่อยเพราะอยู่คนเดียวไม่ได้ หลวงพ่อก็เลยบอกโอเคโอเคเดี๋ยวดูแลเองไอ้จอร์จที่มาแข่งครั้งแรกแม่งก็เจอแชมป์เก่าเลย แต่วันนี้สาวมาเชียร์แม่งเลยบอกโอ้วันนี้กูเสียไม่ได้แม่งก็ชนะแชมป์ไปได้เว้ยพอชนะปุ๊บมันก็เอา hood ขึ้นมาใส่แล้ว hood แม่งก็เป็นทรงอะไรไม่รู้ทำให้คนดำไม่ชอบ คือตรงเนี้ยผมไม่รู้จริงๆว่าทำไมคนดำถึงไม่ชอบ hood ทรงนี้นะครับคือใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้วยนะพอมาใส่ hood ปุ๊บแม่งก็โดนโยนออกจากร้านทันทีแล้วแม่งก็บอกไม่เอาแล้วกูไม่แรปแล้วแรปแม่งห่วยแตก หลังจากที่ดูไอ้จอร์จแข่งแรปเสร็จแล้วซินดี้ก็มาอยู่บ้านแบรนด้าเว้ยเพราะแบรนด้ามันขอให้ซินดี้มาอยู่ด้วย ทั้งสองคนก็เลยคุยกันเรื่องเทปผีสิง แบรนด้าก็บอกกูเพิ่งดูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองมันตรงกับวันนี้พอดี และสักพักแบรนด้ามันก็แกล้งทำเป็นโดนทำร้ายแกล้งทำเป็นแบบน้ำลายฟูมปากจะตายเพราะดูเทปครบอาทิตย์แล้วอะไรประมาณเนี้ยจนมันแกล้งไปเรื่อยๆ สุดท้ายแม่งไปเจอของจริงเว้ยคือผีแม่งคลานออกมาจากทีวีเหมือนในหนังเลยแม่งก็ตะโกนเรียกให้ซินดี้มาช่วยซินดี้บอกมึงหลอกกูหลายรอบแล้วกูไม่เชื่อมึงหรอกรอบเนี้ยจนสุดท้ายแบรนด้าแม่งก็โดนผีฆ่าตายห่าไปเลยภาพมันก็จะตัดมาที่อดีตนะครับในวันที่เมียของทอมโดนรถชนตายเว้ยโดยก่อนจะตายเมียของทอมได้สั่งเสียว่าคุณอย่ามีเซ็กได้ไหมมึงห้ามมีเมียใหม่นะไอ้ทอมมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ปล่อยเมียแม่งตายไปตัดมาที่งานศพของแบรนด้านะครับไอ้จอร์จมันก็มาด้วยนะเพราะหลานของมันก็เป็นลูกศิษย์ของแบรนด้าไอ้จอร์จกับเพื่อนมันก็พยายามจะปลุกคนตายนะครับคือแม่งทั้งปั๊มหัวใจทั้งเขย่าเขย่าตบหน้าแม่งก็บอกแบรนด้ามึงตื่นขึ้นมาสิกูไม่อยากเสียมึงไป จนสุดท้ายไอ้จอร์จแม่งไปเอาสายไฟมาจี้ที่หน้าอกของแบรนด้าเพื่อจะเป็นเครื่องปั๊มหัวใจเว้ยอยู่ๆร่างแบรนด้าแม่งแตกกระจายออกไปคนละทางเลยไอ้จอร์จก็โดนโยนออกหน้าต่างไปตามระเบียบตกกลางคืนซินดี้มันก็ได้มานั่งดูเทปผีสิงที่ไม่ว่าใครดูก็จะตายภายในเจ็ดวัน พอมันดูจบปุ๊บก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วก็บอกมึงจะตายภายในเจ็ดวันนะสักพักซินดี้มันก็โทรหาจอร์จเพราะมันกลัวโดนฆ่ามันก็บอกจอร์จมาหากูที่บ้านหน่อยเกิดเรื่องใหญ่แล้วพอจอร์จกับเพื่อนมาถึงแม่งก็บอกกับจอร์จว่ากูได้ดูเทปผีสิงไปแล้วนะกูจะตายภายในเจ็ดวันไอ้เพื่อนจอร์จที่มันรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แม่งก็แนะนำซินดี้ให้ไปหาหมอผีนะกูรู้จักอยู่คนนึงที่ดูแล้วไม่ตายซินดี้ก็เลยฝากหลานไว้กับจอร์จให้จอร์จเลี้ยงไว้ก่อนคือแม่งเลี้ยงดีสุดๆหลานแม่งแทบปางตาย พอซินดี้ไปถึงบ้านของหมอผีแล้วคุยกันได้สักพักก็ได้ความว่ามึงต้องไปสะเดาะเคราะห์ที่ประภาคารแห่งนี้นะผีมันถึงจะฆ่ามึงไม่ได้แล้วอยู่ๆผีมันก็โผล่มาจากทีวีเว้ยคือแม่หมอแม่งไม่กลัวเลยแม่งก็ซัดกับผีเลยตัวต่อตัวผีแม่งแพ้แม่หมอราบคาบหลังจากนั้นซินดี้เธอก็กลับบ้านแล้วก็เห็นว่าไอ้จอร์จแม่งหลับอยู่ไม่ได้ดูหลานหาอะไรเลย มันก็ปรากฏว่าหลานของซินดี้ได้ดูเทปผีสิงจบเป็นที่เรียบร้อยพอดูจบปั๊บโทรศัพท์เข้าปุ๊บก็ตามระเบียบแม่งก็บอกหลานมึงจะตายภายในเจ็ดวันภาพมันก็จะตัดมาที่บ้านของทอมนะครับ ทอมที่ได้ยินเสียงแปลกๆก็เดินมาดูที่ห้องลูกแต่ปรากฏว่าลูกไม่อยู่ไว้อยู่แต่ไมเคิลแจ็คสันผมก็งงทั้งสองคนแม่งก็เลยซัดกันสักพักไมเคิลแจ็คสันเป็นฝ่ายแพ้กระเด็นตกหน้าต่างไปทอมที่วิ่งตามลงมาดูก็ได้เห็นว่าไมเคิลแจ็คสันแม่งได้กลายเป็นคราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีอะไรแปลกๆวิ่งอยู่ในทุ่งข้าวโพด ตัดมาที่สำนักงานข่าวของซินดี้นะครับเธอก็ได้แอบไปแก้สคริปต์ของผู้ประกาศข่าวที่กำลังออกอากาศอยู่เว้ยโดยให้ผู้ประกาศข่าวรายงานข่าวเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่กำลังจะมาบุกโลกหลังจากนั้นซินดี้ก็ได้มานั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับประภาคารที่เธอเจอในวิดีโอนะครับพอเจอปุ๊บซินดี้ก็รีบขับรถไปทันทีเลยพอไปถึงซินดี้ก็เจอไอ้ลุงที่เป็นต้นตอของเทปผีสิง โดยไอ้ลุงมันก็อธิบายว่ามันกับเมียมีลูกไม่ได้มันก็เลยไปรับเด็กมาหนึ่งคนแต่อีเด็กนี่มันดันดื้อเกินไปจนทั้งสองคนทนไม่ไหวเว้ยเมียไอ้ลุงมันก็เลยลงโทษโดยการเอาเด็กไปถ่วงไว้ในบ่อน้ำไอเด็กนี่แม่งก็แบบโอ้โหกูแค้นมากเลยอัดวิดีโอไว้เพื่อบันทึกความแค้นของมันและไอ้ลุงมันก็ดันทำเทปผีสิงสลับกับเทปหนังที่มันไปเช่ามาทำให้เทปผีสิงถูกเผยแพร่ก็เลยเกิดเรื่องอย่างที่เห็นตัดมาที่บ้านของทอมที่กำลังนั่งดูภาพมนุษย์ต่างดาวบุกโลกในข่าวอยู่ แม่งก็เหมือนจะไม่มีอะไรมนุษย์ต่างดาวแม่งก็อยู่กับคนปกติ ทางประธานาธิบดีที่กำลังมอบรางวัลแม่ชีดีเด่นอยู่ มันก็ได้เดินไปคุยกับลูกน้องว่าที่นี่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ลูกน้องก็บอกใช่ครับผมเช็คเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ามนุษย์ต่างดาวมันยึดครองโลกได้เรียบร้อยแล้ว มันอาจจะสิงร่างมนุษย์มาแล้วก็ได้นะ ทันใดนั้นมันก็มีคนเดินเข้ามาทักทายประธานาธิบดีเว้ย คือแม่งเห็นท่าแปลกๆแม่งก็ซัดไปก่อนเลยหนึ่งหมัด มันก็บอกลูกน้องว่าเราต้องไปหาคนที่รู้เรื่องที่สุดก็คือซินดี้แคมเบล ซินดี้กลับมาที่บ้านก็หาหลานตัวเองไม่เจอเว้ย ก็เลยรีบไปหาไอ้จอร์จที่บ้าน พอมาถึงบ้านไอ้จอร์จก็ได้เจอกับหลานที่ไอ้จอร์จมันบอกว่าเออกูพามาเองกูเป็นห่วง ทุกคนก็เลยรีบลงไปแอบในใต้ถุนบ้านไอ้จอร์จเพราะกลัวมนุษย์ต่างดาว สักพักมนุษย์ต่างดาวมันก็มายืนอยู่หน้าประตูที่ทุกคนแอบอยู่ ซินดี้มันมาแอบส่องดูมนุษย์ต่างดาวมันเลยโชว์สเต็ปลิ้นไปหนึ่งที ทันใดนั้นมันก็มีมือสีดำมากระชากหลานของซินดี้ไป ไอ้จอร์จบอกกูช่วยเองมันก็หยิบไม้เบสบอลมาตีตีตีคือตีไม่โดนมือเลยแม่งตีโดนหลานอย่างเดียวเกือบตาย สักพักเพื่อนไอ้จอร์จก็โผล่มาแม่งก็บอกว่ากูไม่ทิ้งมึงหรอกไอ้จอร์จแล้วมันก็บอกว่าให้ผู้หญิงกับเด็กแอบอยู่ในนี้แหละเราสามคนขึ้นไปกระทืบมนุษย์ต่างดาวกัน ทั้งสามคนมันก็วิ่งมาจนเจอมนุษย์ต่างดาวนะ แต่ไม่ทันได้ทำอะไรเลย ประธานาธิบดีไปก็ขับรถมาชนมนุษย์ต่างดาวตายห่าเลย แล้วมันก็ถามว่าซินดี้แคมเบลอยู่ไหน สักพักเพื่อนของไอ้จอร์จอีกคนที่เป็นแรปเปอร์แม่งก็โผล่มาพร้อมกองกำลังติดอาวุธเลยเว้ย แม่งลงมาปุ๊บกองกำลังแม่งทะเลาะกันเองแม่งยิงกันตายห่าตรงนั้นเลยคือไม่ได้ช่วยอะไรเลย มนุษย์ต่างดาวมันก็โผล่มาข้างหลังของทุกคนแล้วก็ล็อกคอทุกคนไว้เว้ย เพื่อนไอ้จอร์จแม่งดิ้นหลุดแม่งก็เอาที่ขุดดินอะฟาดหัวมนุษย์ต่างดาวกระเด็นไปเลยแม่งก็บอกนี่แหละจุดอ่อนถ้ามันไม่มีหัวมันจะไม่มีพลัง มนุษย์ต่างดาวมันก็เลยบอกอย่าอย่าอย่าทำอะไรกูเลยกูมาดีกูมาตามหาเด็กผู้หญิงคนนึงมนุษย์ต่างดาวก็บอกต้องรีบกำจัดเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนจะครบเจ็ดวันไม่งั้นเผ่าพันธุ์กูจะสูญสิ้น คือไอ้มนุษย์ต่างดาวมันบอกว่ามันได้ดูเทปผีสิงผ่านดาวเทียมที่มันคิดว่าเป็นหนังที่พวกมันอยากดู มันบอกที่กูล็อกคอมึงเมื่อกี้มันคือการทักทายไอ้จอร์จมันสงสัยมันก็เลยถามอ้าวแล้วอย่างนี้มึงจะ bye bye กันยังไง มนุษย์ต่างดาวมันก็เลยเตะผ่าหมากไปหนึ่งที นี่แหละคือการ bye bye ซินดี้ที่อยู่ใต้ถุนบ้านก็ได้บังเอิญมาเจอกับบ่อน้ำเก่าที่ไอเด็กผีมันมาโดนถ่วงจนตาย ซินดี้กับไอ้จอร์จมันก็เลยคุยกับไอเด็กผีว่ามึงไม่จำเป็นจะต้องไล่ฆ่าใครก็ได้นะ มึงแค่ต้องการความรักเดี๋ยวกูเป็นครอบครัวให้มึงเอง พอได้ยินอย่างนั้นไอเด็กผีมันก็เปลี่ยนร่างแล้วมันก็บอกแค่ความรักของมึงสองคนก็ได้ปลดปล่อยวิญญาณกูเรียบร้อยแล้วกูไม่จำเป็นจะต้องฆ่าใครแล้ว ซินดี้ก็บอกมึงไม่จำเป็นจะต้องฆ่าใครแล้วจริงๆใช่ไหมไอเด็กผีก็บอกเปล่ากูโกหกแล้วไปก็กลับร่างแล้วก็ไล่ฆ่าคนเหมือนเดิม ทันใดนั้นประธานาธิบดีมันก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็กระแทกอีเด็กผีตกลงไปในบ่อน้ำเหมือนเดิมเว้ย คือประธานาธิบดีแม่ง เอ็ม วี พี จัดๆ แล้วในตอนจบซินดี้กับไอ้จอร์จก็ได้แต่งงานกันสักที คือซินดี้ก็มีผัวไปตัวไปตนสักทีนะครับ และ Scary Movie ภาค สาม ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Scary Movie ภาค สาม เดี๋ยวผมจะสปอยให้ครบทุกภาคเลยคือ Scary Movie มันมีทั้งหมด ห้า ภาคนะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเพื่อที่ผมจะได้ไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ